วันนี้พาคุณแม่มากินชาบูค่ะ จริงๆ ตอนแรกกะว่าจะเล่นเกมที่ใน TikTok เขาเล่นกันนะคะ ที่ให้เลือกว่าจะกินชาบูหรือจะกินปิ้งย่าง หลังไมค์ก็ถามอยู่นะคะ ว่าอยากจะกินปิ้งย่างหรือจะกินชาบู ตอนแรกว่าจะไปจบที่ร้านคุณเปิ้ล แต่วันนี้อากาศดีมากเลยค่ะ เลยอยากกินอะไรร้อนๆ มาจบที่ร้านนี้เลยค่ะ senjushabu สาขาเอสพานาดค่ะ ร้านนี้เคยมารีวิวแล้วรอบนึงค่ะ วันนี้ก็เลยมากินแบบสตาร์ทอัพเลยค่ะ 399 เป็นชาบูที่มีทั้งเนื้อทั้งหมู และก็มีซูชิด้วยค่ะ ใครชอบกินชาบูแบบหลากหลายนะคะ ก็แนะนำค่ะ ซูชิที่นี่เขาใช้เกรดเดียวกับคนที่กินแบบพรีเมียมเลยค่ะ ไม่ได้มีแค่ซูชิอย่างเดียวนะคะ มีของทอดด้วย และที่สำคัญก็คือมีชาบูค่ะ วันนี้เลือกทานแต่เนื้อนะคะ ก็จะเป็นเนื้อออสเตรเลียค่ะ มีความแบบมันแทรก อร่อย น้ำซุปที่นี่เขาก็มีให้เลือกเยอะมากเลยนะคะ เขาให้เลือกได้สองน้ำซุป แต่หม้อมีสี่ใช่ไหมคะ ถ้าอยากทานสี่ก็ต้องเพิ่ม advance ไปค่ะ และที่ชอบที่นี่อีกอย่างหนึ่งนะคะ เขามีน้ำจิ้มให้เลือกทานเยอะมากเลยค่ะ อย่างน้ำจิ้มงาเนี่ยก็คือดีเลยค่ะ น้ำซุปที่นี่เขาก็อร่อยนะคะ เข้มข้น ซดแบบร้อนๆก็ได้นะคะ กินไปเลยค่ะ จุกๆ 90 นาที สองคนแม่ลูกนะคะ สั่งมาไม่ค่อยเยอะหรอกค่ะ กินเท่าที่พออิ่ม ก็เลยอาจจะไม่ได้ถ่ายเมนูทั้งหมดมาให้ดูนะคะ กลัวสั่งมาแล้วกินไม่หมด อันนี้แบบน้ำจิ้มพอนสึค่ะ อร่อย นี่ค่ะ ซูชิหน้าเนื้อเขา burn ไฟมาแบบดีมากเลยค่ะ มีของคาวแล้วเขายังมีของหวานด้วยนะคะ มีทั้งไอศครีมผลไม้ แล้วก็มีเยลลี่ด้วยค่ะ ถือว่าเป็นชาบูที่คุ้มนะคะสำหรับคนที่อยากกินอะไรหลากหลาย ก็ขอแนะนำเป็นชาบูแบบต้นปีไปเลย ราคาสับๆ